โอ้ สมาคมภัตตาคารไทยถึงกับบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ มาตรการหรือมาตรฐานในการให้ต่างชาติเข้ามาเปิดธุรกิจในไทยตอนนี้ของเราหย่อนยานมากๆนะฮะและเชื่อไหมครับว่าตอนนี้แม้แต่กลุ่มทุนจีนที่เปิดร้านอาหารตอนนี้หวังแค่เฉพาะหน้า3 ปีคืนทุนจากนั้นจะปิดจะเปิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว โอ้ สมาคมภัตตาคารไทยถึงกับบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ มาตรการหรือมาตรฐานในการให้ต่างชาติเข้ามาเปิดธุรกิจในไทยตอนนี้ของเราหย่อนยานมากๆนะฮะและเชื่อไหมครับว่าตอนนี้แม้แต่กลุ่มทุนจีนที่เปิดร้านอาหารตอนนี้หวังแค่เฉพาะหน้า3 ปีคืนทุนจากนั้นจะปิดจะเปิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คุณธนิวรรณ กุลมงคลนะครับเป็นนายกสมาคมภัตตาคารไทยอันนี้ออกมาพูดถึงในประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าเวลาบ้านเราไปทำธุรกิจเนี่ยหรือจะไปเปิดธุรกิจการค้าการขายในต่างประเทศเนี่ยโอ้โห ขั้นตอนกฎระเบียบกฎเกณฑ์การตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพเป็นไปตามหรือไม่อะไรยังไงต่างประเทศเขาเข้มนะฮะถึงแม้ว่าเขาจะลดขั้นตอนอะไรก็แล้วแต่เพื่อเพิ่มแรงดึงดูดจูงใจให้มาลงทุนในประเทศเขาถูกไหมฮะแต่เขายังมีมาตรฐานและไม่หย่อนยานในเรื่องของมาตรการตรวจสอบคุณภาพอะไรต่างๆโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรฮะอาหารถูกไหมฮะเรื่องอาหารนี่สำคัญนะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณภาพความสะอาดนะความอร่อยนั้นไม่ว่ากันนะรวมไปถึงมาตรการต่างๆในการตรวจกำกับดูแลและลงโทษกรณีที่แบบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับทำไมถึงเป็นประเด็นนี้ครับเพราะว่านายกสมาคมภัตตาคารไทยเขาบอกเลยเนี่ยว่าไอ้เงื่อนไขการทำธุรกิจของคนต่างชาติที่เข้ามาในไทยเนี่ยนะฮะเธอบอกว่าไม่เข้มงวดฮะเท่ากับผู้ประกอบการไทยเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามพรมแดนเนี่ยไปตั้งธุรกิจร้านอาหารอยู่ในต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปเปิดในมาเลเซียหรือสิงคโปร์หรืออาจจะไปเปิดในจีนอินเดียอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้สิ่งตรงนี้เองเธอก็เลยมองอย่างนี้ครับว่าไอ้อย่างเงี้ยนะมันเลยเป็นการทำให้ผู้ประกอบการที่หวังที่จะเอาอะไรฮะอาหารจากบ้านเราไปเปิดทำมาค้าขายเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นร้านขึ้นมาแบบมีหน้าร้านในต่างประเทศเนี่ยมันเสียโอกาสเพราะในขณะที่โอกาสของทางบ้านเราเนี่ยต้อนรับเขาเข้ามาเยอะเลยแต่ขณะที่เราไปของเขาเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยแบบลื่นไหลเท่าไหร่นะครับดังนั้นตรงนี้นี่แหละครับก็เลยกลายเป็นสิ่งที่น่าจับตามองทำให้นายกสมาคมภัตตาคารไทยก็บอกนะว่ากรณีที่กลุ่มทุนเอกชนของจีนเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจในไทยเนี่ยนะครับอุ้ยเธอพูดเองเลยว่าไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับไทยมากนักนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งแรงงานไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นการขนส่งไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของการขนส่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมีการบอกนี้ด้วยครับว่าไทยได้แต่เพียงค่าเช่าที่แล้วก็ค่าจ้างนอมินีเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของนายกสมาคมภัตตาคารไทยบอกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้นายกสมาคมภัตตาคารไทยก็เลยบอกต่อไปครับว่าคือสถานการณ์เนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนจริงนะ เธอเปรียบเปรยอย่างนี้ครับว่าสมัยก่อนที่เขาว่าคนจีนเสื่อผืนหมอนใบโลเรือสำเภามาขึ้นที่ท่าน้ำราชวงศ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนั้นเนี่ยนะครับมากันแบบว่าสมัยโบราณโบราณนะครับมาถึงแล้วก็ปรากฏว่าลงหลักปักฐานทำกิจการในไทยและก็ใช้วัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบแรงงานนะถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนแรงงานเขาเรียกว่ากรรมกรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็เกิดขึ้นในเมืองไทยเพราะฉะนั้นไทยก็ได้ประโยชน์ตั้งแต่สมัยโบราณกาลสมัยนะรุ่นอาม่าอากงเข้ามาแต่ปรากฏว่าเธอบอกว่าปัจจุบันมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะทุนจีนสมัยใหม่เนี่ยเวลามาก็มาแบบเครื่องบินเลยเงินหนาก็หนากว่าไทยอีกนะครับและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นธุรกิจร้านอาหารเพราะว่าเธอเป็นนายกสมาคมภัตตาคารไทยถูกไหมฮะแกบอกว่าตอนนี้เลยนะฮะ แม้แต่ร้านอาหารตอนนี้ ของคนจีนที่เปิดในไทยเนี่ยนะฮะ เอาวัตถุดิบมาจากจีนอีกต่างหากครับนะจ้างแรงงานคนจีนก็มาด้วยนะครับ และแถมถ้าสมมติไม่จ้างแรงงานคนจีนมาก็จ้างคนต่างด้าวในไทยที่ค่าจ้างถูกเห็นไหมฮะเฉพาะ3ข้อแรกนี้ก็ไม่มีคนไทยแล้วนะครับต่อมาฮะสิ่งสำคัญก็คือร้านอาหารจีนที่เปิดในไทยไม่ต้องการแรงงานมีฝีมือมาทำอาหารโอ้โหครับจะเห็นได้จากอะไรฮะคือตอนนี้จะมีร้านอาหารสัญชาติจีนที่เปิดในบางพื้นที่นะครับบางแห่งเนี่ยเขาบอกว่าเน้นบุฟเฟ่ขายวัตถุดิบเปิดขึ้นแบบเป็นดอกเห็ดนะฮะแต่ว่าร้านพวกนี้3ปีก็คืนทุนทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้แล้วว่าร้านพวกนี้จะไปยังไงต่อนะครับแล้วยกตัวอย่างนี้นะครับนายกสมาคมภัตตาคารไทยยังบอกเลยก็เช่นซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะฮะมีการนำเอาสินค้าเนี่ยเข้ามาขายในประเทศไทยแบบไม่ติดสลากภาษาไทยครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยนะฮะคือปกติเห็นไหมฮะเวลาเราไปซื้อของพวกนำเข้าโดยเฉพาะที่เป็น snack cracker อาหารหรือเครื่องดื่มอะไรที่เป็นแบบมาจากต่างประเทศเนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์ภาษาไทยแปะเอาไว้ด้วยถูกไหมฮะเป็นของหน่วยงานระบุก่อนบริษัทนำเข้าตรวจสอบได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสติ๊กเกอร์ภาษาไทยหรือเป็นฉลากภาษาไทยเนี่ยแปะเอาไว้ข้างกล่องที่เป็นนำมาจากต่างประเทศแต่นี่มุมมองของนายกสมาคมภัตตาคารไทยบอกเนี่ยไปดูเลยในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับเอาเข้ามาโดยไม่มีฉลากภาษาไทยซะด้วยซ้ำนะครับทำให้ มันก็อ่านภาษากันไม่ออกสิครับถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นกล่องภาษาจีนซึ่งเราไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่นี่นะฮะก็กลายเป็นเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยนะครับเกิดปัญหากับธุรกิจของร้านอาหารและวัตถุดิบอาหารที่ใช้ในการประกอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะ มีจากทางด้านของ ทุนจากต่างประเทศเข้ามาอย่างนี้นะครับดังนั้นเรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่เธอก็บอกเองนะครับว่าถ้าต้องการคุมกำเนิดใช้คำนี้เลยนะฮะถ้าต้องการคุมกำเนิดร้านอาหารทุนจีนคุณภาพไม่ผ่านเนี่ยนะครับต้องให้หน่วยงานเนี่ยเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบ การกำกับดูแลและบทลงโทษเข้าไปด้วยนะครับโอ้โหกลายเป็นเรื่องที่วันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ทุนจีนไปทุกอุตสาหกรรมไปทุกธุรกิจนะฮะสอดแทรกไปตามถนนหนทางเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มาถึงธุรกิจร้านอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับอ่ะถามท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ ไทยได้เพียงแค่ค่าเช่าที่กับค่าจ้างนอมินีเท่านั้นส่ง นะอันนี้เป็นคำ ความเห็นหนึ่งนะฮะของนายกสมาคมภัตตาคารไทยบอกว่าไทยได้เพียงแค่ค่าเช่าที่และค่าจ้างนอมินีเท่านั้นจากกรณีที่นะฮะกลุ่มทุน จีนเข้ามาทำธุรกิจในไทยโดยเฉพาะประเภทร้านอาหาร นะท่านผู้ชมคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ส่งเลยนะครับคำถามคือท่านผู้ชมคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ครับไทยได้แต่เพียงค่าเช่าที่กับค่าจ้างนอมินีเท่านั้นสำหรับธุรกิจร้านอาหารที่จีนเข้ามาเปิดในไทยส่งเลยนะครับถ้าคิดว่าใช่พิมพ์ใช่นะฮะถ้าคิดว่าไม่ใช่พิมพ์ไม่ใช่นะฮะ